สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ในเดือนกันยายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดนะคะ กันยายนถึงสิบหกตุลาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนากันย์ก็ดูได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรงนะคะ เป็นดวงโดยรวม หมอแค่อยากจะบอกว่าคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูแค่เป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็น vice versa ได้ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราศีกันย์นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ Judgment Judgment เป็นไพ่ตื่นรู้ เป็นไพ่การเรียนรู้ เป็นไพ่ของผลการกระทำนะคะ ตรงนี้นะ นะ เป็นไพ่ บาปบุญคุณโทษนะคะ ตรงนี้หมอว่าชาวกันราศีกันย์ เป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือไพ่ศาสตร์แสงทองนะคะที่ส่องมาตรงนี้เห็นไหมคะ Judgment นี่เป็นสิ่งเก่าๆก็ได้ หรือบางคนเริ่มตื่นรู้ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เหมือนพอแล้วไม่อยากได้จบนะคะเหนื่อย คุณเห็นไหมสเตน นะคะ สู้กับวัวกระทิงอะเนาะสำหรับนี้นะคะ เหนื่อยมากเลย ความรักที่ทรหดอดทนที่คุณเหนื่อยกับความรักที่มาเยอะมันแย่ในความสัมพันธ์ คุณมูฟออกจากอะไรมาที่มันว่างเปล่า คุณเห็นเรือไหมคะ มันว่างเปล่า คุณใช้เวลากับคนนี้มานาน คุณอาจจะเคย เคยพยายามทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ แต่ตรงนี้มันเหมือนคุณมูฟมาแล้ว นะคะ มันว่างเปล่า มันไม่มีอะไรให้เราตรงนี้นะคะ ทีนี้หมอพูดถึงคนโสดบ้าง คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ด้วยนะ ที่คุณจะพบรักใหม่ หนึ่งเหรียญ นะคะ เป็นความรักนะคะ เป็นความเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะนะคะ หมอมินว่าคุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว มีคนมารู้สึกแอบชอบแอบรักเรานะ หรือคุณอาจจะเจอทางสายเพื่อนทางสายงาน คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือเขาทำให้คุณอบอุ่น รู้สึกมาเติมเต็มคุณ ไพ่ตัวนี้ไพ่ตีคู่ออกมา เห็นไหมคะ ควีนถ้วย คิงถ้วย คุณจะรู้สึก เอ้ย ทำไมเรามีความสุข เรามีความสดใส อบอุ่นใจกับคนที่เข้ามา คนโสดตรงนี้นะคะ ไพ่มันตีคู่ออกมาเลยเนาะนะคะ ถ้าท่านชายราศีกันอาจจะได้เจอผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือถ้าเป็นคนที่อายุเท่ากันหรืออ่อนกว่า เป็นคนที่ หมอพูดเลยว่าคนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเขา มีทุกอย่าง เช่นมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือไม่ก็คือมีหน้าที่การงานที่เติบโต อ่า อันนี้หมอต้องบอกคุณเลยนะ การที่เราจะเริ่มต้นกับใคร หรือที่ผ่านมาเราจบกับบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา ถ้ามันไม่ใช่ มันยื้อมันลังไว้ มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ หมอมินว่ามันถึงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณจะต้องจบบางอย่างก็ได้ มันเป็นภาวะที่เราไม่ได้อยากจบหรอก แต่มันพยายามมาแล้วนะคะ แต่แปลกไหม ทำไมสิ่งเก่าๆของคุณอยากวนกลับมานะคะ ตรงนี้นะ ไพ่โยกกันหมดเลย เขาเสียดายบางสิ่งบางอย่าง อย่าลืมนะคะว่าคุณเป็น Empress คุณน่าจะดูแลเขาดี เอาใจใส่ดีมาก บางคนดูแลดีทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ใจให้ความช่วยเหลือ ให้เงินให้ทองหรือ support เขาได้บางอย่างหลายอย่าง มีความอบอุ่นและเติมเต็ม หมอว่าเขาก็นึกถึงภาพนั้นๆนะที่มีต่อคุณ เขายังคงถือคุณไว้มาง้อคุณ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะ เอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะ ทีนี้หมอขอดูทีดูที่ผ่านมานิดนึง ราศีกันย์อาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร นะคะ แล้วก็ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุเดียวกับคุณนั่นแหละ อืม นะคะหกถ้วยนะคะ สิบ สิบเหรียญ เก้าไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญ The Death สี่ถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า Temperance Queen ดาบ King ดาบนะคะ Strength เนาะห้าเหรียญอ่ะมาดูกันสี่สี่ดาบ เอ่อบางคู่บางกรณีหมอเห็นที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่เริ่มแรกอาจจะไม่ใช่เรื่องสามเศร้าเสมอไป อันนี้ประเด็นนี้หมอจะอ่านไพ่ทุกใบนะคะที่มันกระจุกรวมตัวกัน คุณอาจจะเป็นเรื่องที่คุยกันไม่ค่อยเข้าใจพูดตรงเกินไปนะคะคำพูดคำจาที่เราตรงเกินไปแซะกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับแล้วปรับอีกมันก็ปรับไม่ได้มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้บางคู่นะคะอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณได้ด้วยนะคะ เนี่ยอายุที่อายุน้อยกว่าคุณ นะเป็นความห่างไกลด้วยอายุที่แตกต่างหรือหน้าตาทางสังคมและทัศนคติก็ไม่ไม่ตรงกันด้วยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะตัดจบกันไป หรือค่อยๆเฟดตัวจากกันนะคะหรือบางคู่บางคู่กรณีนิ่งเงียบนะคะ หายไปนิ่งไปไม่ได้มาคุยไม่ได้มาเคลียร์ Strength เนี่ยขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นคนละสำรับเห็นไหมคะ ความสัมพันธ์นี้คุณคงพยายามหรือต่างพยายามซึ่งกันและกันแล้วแต่มันเหนื่อย หรือบางกรณีเขานิ่งเขาเฉยเขาไม่ได้ใส่ใจเราทำให้ความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคุณด้อยมันมันน้อยใจอะเหมือนเราทุ่มเทแล้วแต่มันไม่มีค่าสำหรับเราเลย เขาไม่ได้มาใส่ใจเราเหมือนที่เราใส่ใจเขาทุ่มเทแค่ไหนเรารักเขามากกว่าเขารักเรามันมีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์นี้นะคะคนที่ปรับก็ปรับอยู่ฝ่ายเดียวคนที่เป็นตัวของตัวเองก็เป็นอยู่ฝ่ายเดียว นะคะอ่ะ มาดูปัจจุบันนะคะที่หมออ่านตะกี้แล้วนะ ลองหมอจะอ่านเพิ่มให้เขาให้เขาให้ไปด้วยนะคะ มาดูกันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยลักษณะตัวตนเป็นยังไง นะหรือคนที่มีประเด็นกับคุณก็ได้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ นะคะ ความรักของชาวกันนะคะ Strength นะคะ The World คนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถ The World อาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติ หรือคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติ หรือท่านไหนที่ move on เป็นวงกลมกับคุณมาแล้วนะคะ สิบดาบ อันนี้เหนื่อยนะ ความสัมพันธ์เหนื่อยเขาบอก สี่ไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ The Moon หนึ่งไม้เท้า Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ วิว สองถ้วย The Emperor แปดเหรียญนะคะ King ถ้วย The Star ชาวกุมลัคนากุม มาดูกันนะคะ มาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไง ที่ผ่านมานะคะ มา มาดูตัวเขานะคะ คนที่มีประเด็นนะคุณ เขาอาจจะเป็น star star หมายถึงเขาอาจจะเป็นคนที่คนในสังคมนั้นรู้จัก หรือเขาอาจจะโดดเด่นในวงสังคมนั้นๆนะคะ เขาก็เป็นคนที่ อ่ะ เขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนโปรไฟล์ดี ถ้าไม่หน้าตาดีก็มีเงินมีงานที่มั่นคง เป็นคนที่มีคนรู้จักตรงนั้นก็ได้นะคะ หมอมินว่าถ้าเขาไปเริ่มต้นดีล เริ่มต้นคุย หรือไปมีแฟนใหม่แล้ว ไป ไปมีครอบครัวแล้ว หรือคุณก็เพิ่งรู้ว่าเขาไปมีครอบครัว หรือคุณเพิ่งรู้ว่า อ้าว ไปจับได้ไปโป๊แตกว่าเขา นะคะ มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว อันนี้หมอมินว่าคุณ move ดีกว่าค่ะ เหมือนไพ่ของคุณที่ move อยู่ตรงนี้นะคะ เนาะนะคะ ตรงนี้ราศีกันย์ แต่กรณีบางคนนะคะ ถ้าเขาอาจจะไปดิวไปคุยกับคนใหม่ๆ เขาอาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือก แต่หมอว่ามันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ของเขา ความสัมพันธ์เขาไปเจอใครที่ไม่ชัดเจน แรกๆเขาอาจจะคิดว่ามันใช่ละค่ะ แต่พอคบไปมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้หมอว่ามันอาจจะคือจบอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว นะคะ กรณีบางคนหมอมินว่า มันเหมือนเขาอาจจะอยู่ไกลหรือแตกต่างกับคุณ ตัวเขายังรักอิสระถ้าตีความหมายแบบนี้ ยังโฟกัสเรื่องงาน สมมติเรียนก็เรียนอยู่เรื่องเงินเรื่องความสามารถของเขาเรื่องความประสบความสำเร็จของเขามากกว่าที่จะไปโฟกัสความรัก ความรักอาจจะอยากแค่มีคนคุย แต่ยังไม่พร้อมที่จะ commitment พร้อมที่จะพัฒนากับใครมากมาย ตรงนี้นะคะ อืม ไพ่ขึ้นมา แต่ถ้าบางท่านนะคะ หมอเห็นถ้าเป็นคนโสดนะ มีโอกาสเลยเห็นไหมคะ หมอมินว่าถ้าคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบใครสักคนที่คุณรู้สึกดี เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ Emperor นะคะ เป็นคนที่หน้าที่การงานโต ไม่ว่าอายุแค่ไหนคนนี้ก็จะโตกว่าวัย หมายถึงทั้งหน้าหน้าที่การงาน นะ ความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆศึกษากันไป แต่มีเป้าหมาย อาจจะเป็นคนทำงานในองค์กรใหญ่ๆ หรือคนที่เคยจบอะไรกับใครมา ความสัมพันธ์มันเลยเข้าใจกัน เป็นเพราะโชคชะตานะคะ ทำให้นำมาเจอกัน แต่หมอมินแค่อยากจะบอกนิดนึง คำว่าโชคชะตาพรหมลิขิตหมายถึงคนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณกับเขาอาจจะเคยสร้างบุญกันมาไม่มากหรือมากหรือน้อยหรือนิดหน่อยก็ตาม แต่เจอกันแล้วหมออยากให้สร้างบุญเกื้อหนุนกันไปจะได้มีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะคะ ตรงนี้นะ อืม อาจจะเจอทางสายงานสายเพื่อนคนนี้อาจจะเป็นเดอะสตาร์ โปรไฟล์ดีหรือทำให้คุณยิ้มได้ก็ได้นะคะ ลองดูเนาะ ไปสังคมไปงานหมู่มากนะคะ หรือถ้าโชคชะตานำพาแล้ว เขาก็จะพานำพาผู้คุณมาเจอกันนั่นแหละ ให้คุณไปเจอที่นู่นไปตรงมุมนั้นมุมนี้มันก็จะได้เจอกันนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปรีบร้อนวิ่งเต้นหาสิ่งใดเนาะนะคะ ราศีกันย์คุณก็อยู่ในมุมของคุณ สร้างเงินสร้างงานของคุณไปนั่นแหละ แต่มันก็จะเจอบางคนแลกเพศเดียวกันด้วยด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้หมอขอดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณบ้าง คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่มีประเด็นนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ The World The Star หกไม้เท้า Queen ถือถ้วย มีคนส่องคุณอยู่นะคะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ Queen King เหรียญ The Sun Magician สามไม้เท้า เด็กถือถ้วย Temperance นะคะ Queen เหรียญเนาะ ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็จัติกชาตุลลัคนาตุล เอ่อ มีคนที่เคยจับได้โป๊แตกบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยผ่านมาหรือใจคุณพังก็ได้นะคะ มีคนที่เขาอยากวนกลับมาอีก แต่มันพังไปแล้วบางอย่างกลัวว่ามันจะไม่เหมือนเดิม อันนี้หมอเห็นหนึ่งนะคะ ประเด็นแรก ประเด็นที่สองหมอพูดเลยว่านะคะ ถ้าเป็นคนเดิมๆหมอว่ามีคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณมาส่องดูคุณ หรือคุณอาจจะมีกำแพงต่อกันเคยนิ่งเงียบหรือบางท่านบล็อกกันไป แต่อาจจะได้ปลดบล็อกนะคะ บางคนอาจจะได้คุยกัน หมอเห็นไพ่ของคุณคุณคิดถึงกันอยู่นะคะ แต่บางคนอาจจะมีอีโก้หรือกลัวเสียฟอร์ม หรือถ้าทักมามันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า มีคนที่น้อยใจ มีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์นี้ หมอมินว่านะคะ มันเหมือนเขายังคิดถึงคุณนะ หรือบางคนอาจจะตัดสินใจผิดพลาด ทำให้ความรักมันเจ็บแล้วมันพัง แต่หมอว่าคุณอาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้ เพราะหมอเห็นคุณเดินหน้าแล้วนะคะ คุณมีคนใหม่แล้วด้วยสำหรับบางท่าน ทีนี้กรณีคนโสดหรือคุณบอกว่า อ้าวหมอเรากำลังมีคนคุยอยู่นะ อ่ะ ถ้าเป็นคนคุยที่คุณอาจจะยัง ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน คุณอาจจะคิดว่าโสดมีคนคุย หรือโสดสนิท ความสัมพันธ์มันจะถูกพัฒนาไหม มีคนที่รู้สึกว่าการได้รู้จักคุณเป็นสิ่งที่ดี เขาชื่นชมคุณ มันเหมือนเขามีความสุขที่ทุกครั้งที่ที่คุยกับคุณ เขาบอกว่ามันเหมือนมีอะไรที่คุณกับคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกัน คุยกันแล้วถูกคอ ถูกโฉลก ถูกใจ เป็นความรู้สึกที่เข้ากันได้ดี เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ ตรงนี้รู้สึกมัน มันฟินอะ มันรู้สึกเอ้ย มันมีความสุขอะ ไม่รู้หมอจะพูดยังไง มันเป็น มันอาการอย่างนี้นะคะ เนี่ยไพ่ตรงนี้แต่ว่าเขาอาจจะคิดว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างหรือเพิ่งได้เจอกัน เป็นธรรมดาละค่ะ บางท่านอาจจะได้คุยกันเดือน สองเดือน สามเดือนนี้ คงไม่มีใครวิจะทุ่มทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราถูกไหมคะ มันใช่แล้วล่ะในความรู้สึกของเขา แต่เขาคิดว่าอาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องปรับต้องจูน หรือมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ไพ่ตรงนี้เขาก็อาจจะคิดว่ารอคบกันไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ดีกว่า แต่เขาเห็นคุณเขายิ้มได้เขามีความสุข อยากจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ไพ่ตรงนี้เขาอาจจะอยากชวนคุณไปไหว้พระไปทำบุญ คนนี้อาจจะเป็นคนขี้เหงาหน่อยๆ หรือเขาอาจจะเคยมีปมเรื่องสามเศร้ามาก่อนก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์บ้างในเดือนกันยานะคะ ของราศีกันลัคนากันนะคะ กันเป็นยังไงบ้าง โอ้ The Lover การมีเสน่ห์นะคะ คำว่ามีเสน่ห์หมายถึงดวงตัวคุณ อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด มีคนมาอยากชอบมาจีบมาแอวอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปจีบทุกคนนะคะ แค่หมายถึงดวง แต่ตัวคุณอันดับหนึ่งคือโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความสำเร็จช่วงนี้การเงินที่ดีนะ Judgment ปัน มันหมายถึงการตื่นรู้การเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณมีจิตสัมผัสด้วยนะ คุณจะมีเซนส์ด้วยว่า เฮ้ย คนไหนคุยแล้วรู้สึกดี คนไหนคุยแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันใช่นะคะ เนี่ยคุณไม่รีบร้อนความสัมพันธ์ โอ้โห สองถ้วย ราศีกันถ้าคนโสดอาจจะดีหน่อยนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่คุณเขาเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้แล้วคุณก็รับไว้เหมือนกัน คุณเห็นไหม มีคนหยิบยื่นความความรู้สึกดีไมตรีจิตให้คุณ แล้วคุณก็รับนั้นนะคะ เพราะว่าคุณก็คงรู้สึกดีเช่นกันนะคะ ตรงนี้ อ่า คุณอาจจะมีคนมาชอบเยอะแหละ แต่ตัวเราจะมีคนบางคนที่เข้าวินก็คือได้รับชัยชนะใจคุณ ก็คือคุณจะรู้สึกดีกับคนนั้นนะคะ คุยแล้วคุณก็อยากคุยกับคนนี้อีก แล้วบางท่านมีคนมาง้อด้วยนะคะ อันนี้หมอพูดไปแล้วนะ เป็นคนเดิมๆเก่าๆเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ เนี่ยนะคะ อ่า จริงด้วยมีคนเดิมๆเก่าๆ เสียดายคุณอยากกลับเข้ามา มาขอโอกาสคุณอีกนะคะ คนนั้นอาจจะเคย อ่า พูดเรื่องอนาคตกับคุณ หรือไม่ก็เป็นแฟนคุณแล้ว หรือคบกันแล้วนะคะ ตรงนี้นะ เคยจบกันมาแล้ว หรือคนที่คุณเคย move on กันมาแล้วนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หมอไม่รู้ว่าคุณไปขอพรอะไรไว้นะคะ แต่ที่สุดแล้วทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ มีเงิน มีงาน มีความมั่นคงขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น ความรักมันเป็นเรื่องรองสำหรับคุณ แต่ถ้าคนที่จะเข้ามานะคะ คุณกับเขา มันเหมือนว่าต้องให้และได้รับพอๆกัน เพราะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะคะ คุยกันได้ทุกวันนะคะ ตรงนี้พัฒนาความสัมพันธ์ก็คือดูกันไปในการคบ มีโอกาสที่พัฒนา แต่สำหรับคนเก่านะคะ หมอบอกเลยว่าคุณอาจจะพักเบรกพักใจแล้ว คุณเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ที่เดอะมูนน่ะ มันเหนื่อย มันคลุมเครือ มันไม่ชัดเจน เนี่ยค่ะ เหมือน เหมือนคุณมูฟแล้วเนี่ย ทำไมเขากลับมาในวันเวลาที่เรามูฟได้นะ <chuckles> โอ้นะคะมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ทีนี้หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ นะคะชาวราศีกันย์ดีกว่า โอ้นะคะการเงินการทองเริ่มมั่นคงคุณอยากได้ความรักเป็นครอบครัวจริงๆอบอุ่นจริงๆและเติมเต็มจริงๆนะคะตรงนี้นะไม่อยากได้อะไรที่มันเล่นๆฉาบฉวยแล้วนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะชอบศาสตร์ทางหมอดูด้วยนะชาวราศีกันย์นะคะจติกนะคะ คิงถือไม้เท้า แปดเหรียญโอ้มีแต่เรื่องเงินออกมาเลยเดอะซัน เออนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์จริงๆนะคะมีคนมาจีบมีคนมารู้สึกดีดวงมีเสน่ห์นะคะมีน้ำเมตตา ที่ตัวคุณนะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นดูดีนะคะความรักความสัมพันธ์เงินก็มานะคะความสุขคนที่จะทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีความสุขก็เข้ามาแต่ถ้าเป็นคนเดิมๆ ไพ่จะติดขึ้นมาเห็นไหมคะตาช่างมือถือดาบ คุณต้องดูแล้วว่าที่ผ่านมาเขาทำให้เรามีความสุขแค่ไหน นะคะมีความรักที่มั่นคงไหมไม่ใช่คลุมเครือหรือเหนื่อยอะไรที่ผ่านมาแต่ถ้าคนเก่ากลับมาแล้วคุณอาจจะคิดได้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บหรือเปล่ามันจะระแวงมันจะมีแผลนะคะตรงนี้แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆนะคะจะทำให้คุณยิ้มได้แต่มาตรฐานของคุณก็มีแหละนะคะดูกันไปคอยศึกษากันไปให้และรับพอๆกันไหมคุณไม่อยาก เหมือนเดิมอีกแล้วในรูปแบบเดิมๆที่มันเคยเสียใจมันเหนื่อยนะคะ โอเคไพ่พวกนี้มันมีแต่เรื่องดีๆเลยสำหรับราศีกันย์ มันเหมือนเหนื่อยอะไรมาเยอะมันมันชีวิตนี้มันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เราได้อยู่ตรงนั้นได้พบสิ่งนี้และได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินของคุณมีคนมารู้สึกดีด้วย ขอบคุณมากมายค่ะราศีกันย์ลัคนากันย์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมีนทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายมีแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ